ให้อภัยเขา ใจเราเบา ในโลกการทำงานมักมีการกระทบกระทั่งกัน ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว มีสุภาษิตว่า การไม่ให้อภัย ก็เหมือนกับเราดื่มยาพิษและคาดหวังให้อีกฝ่ายตาย ขณะที่การให้อภัยผู้อื่นและตัวคุณเอง สามารถช่วยให้คุณปลดปล่อยภาระอันหนักอึ้ง และสัมผัสกับอิสรภาพภายในได้มากขึ้น เข้าใจการให้อภัย การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าคุณจะให้อภัยในสิ่งที่เกิดขึ้น หรือผู้กระทำความผิดนั้น แต่เป็นการตัดสินใจ เลือก อย่างรู้สึกตัว ที่จะปลดปล่อยตัวเอง จากภาระ ความเจ็บปวด และความเครียดจากการยึดติดกับความโกรธ รู้สึกถึงความเจ็บปวด อนุญาตให้ตัวเองรับรู้ และให้เกียรติความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น สังเกตว่าคุณรู้สึกอย่างไรในร่างกาย แล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันต้องการอะไร บางทีคุณอาจจะอยากได้รับการสนับสนุน ใช้เวลามากขึ้น หรือทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเอง วิธีนี้สามารถช่วยให้คุณรู้ว่า คุณพร้อมที่จะปลดปล่อยความเจ็บปวดออกจากใจและความคิดหรือไม่ เรียกชื่อความรู้สึก ไม่ว่าคุณจะทำร้ายตัวเอง หรือถูกคนอื่นทำร้าย บอกความรู้สึกที่มีอยู่ออกมา โศกเศร้า ละอายใจ สับสน หรือโกรธ จากการศึกษาที่ UCLA พบว่าการตั้งชื่ออารมณ์จะช่วยสร้างพื้นที่ผ่อนคลาย และลดความรู้สึกอึดอัดได้ ปล่อยมันออกมา การเก็บความรู้สึกเจ็บปวดไว้ในภายใน มีแต่จะเพิ่มความเครียดให้กับจิตใจและร่างกายมากขึ้น ลองดูว่า คุณสามารถแบ่งปันความรู้สึกของตัวเองได้หรือไม่ คุณสามารถเขียนเรื่องนี้ลงในสมุดบันทึก หรือพูดคุยกับเพื่อน หรือที่ปรึกษามืออาชีพ การแบ่งปันเรื่องราวจะช่วยให้คุณขยายมุมมอง และอาจมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น ผ่านมุมมองที่แตกต่างออกไป พลิกมุมมอง หากเป็นไปได้ ลองดูว่า คุณสามารถเปลี่ยนจุดสนใจจากการเป็นเหยื่อ เป็นการเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในบทบาทของอีกฝ่ายได้หรือไม่ แบบฝึกหัดนี้เป็นการพยายามมองอีกฝ่าย ในฐานะมนุษย์ที่ได้รับผลกระทบจากความบอบช้ำทางจิตใจ ซึ่งเป็นที่มาของการกระทำและการประพฤติตัวของเขา หากคุณสามารถทำเช่นนี้ได้ จะมีความเห็นอกเห็นใจและเข้าใจมากขึ้น ลงมือปฏิบัติ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ไม่ว่าคุณจะให้อภัยตัวเองหรือผู้อื่น การลงมือทำสามารถช่วยเยียวยาและทำให้คุณรู้สึกมีพลังมากขึ้น วิธีที่ดีที่สุดคือเริ่มต้นด้วยเรื่องการกระทำเล็กๆน้อยๆ เช่น การเขียนบันทึกถึงตัวเอง หรือการเขียนจดหมายถึงผู้ที่ทำร้ายคุณ เพื่อบอกเล่าความรู้สึกโดยไม่ต้องส่งไปรษณีย์ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว เมื่อคุณได้รับบาดเจ็บ เป็นเรื่องปกติที่คุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนเดียวที่ถูกกระทำ การทำผิดพลาด เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ของมนุษย์ที่มีร่วมกัน การคิดว่าคุณไม่ได้เป็นและไม่ได้อยู่คนเดียว กับประสบการณ์ความเจ็บปวดแบบนี้ สามารถช่วยให้คุณคลายความโกรธได้ การให้อภัยเป็นกระบวนการ จงมีเมตตากับตัวเอง หากเป็นการทำร้ายเพียงเล็กๆน้อยๆ การให้อภัยสามารถเกิดขึ้นได้ค่อนข้างเร็ว แต่หากเป็นการละเมิดที่ใหญ่กว่านั้น อาจจะต้องใช้เวลาหลายปี หายใจเข้าลึกๆ และทำต่อไป หยุดกล่าวโทษ การกล่าวโทษจะทำให้ความคิดเชิงลบผุดขึ้นมาในจิตใจของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพิ่มความเครียดและกัดกร่อนความสัมพันธ์ของเรา เบรเน่ บราวน์ นักเขียนและนักวิจัยด้านอารมณ์ที่มีชื่อเสียง กล่าวไว้ว่า การกล่าวโทษเป็นวิธีระบายความเจ็บปวดและความรู้สึกไม่สบาย ฝึกรู้สึกตัว การศึกษาโดยสำรวจผู้ใหญ่ 94 คนที่ถูกคู่รักนอกใจ พบว่ายิ่งคุณฝึกรู้สึกตัวมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมีความสามารถในการให้อภัยมากขึ้นเท่านั้น